มาวันนั้นน้ำเยอะ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นมันมีฝนแล้วก็น้ำก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่
นี่นี่นี่ที่ตรงนี้มันขายใคร
ไม่รู้เหมือนกันบ้านซุ้มใหญ่นั่นแหละอืมโอ้ ประมาณนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
ขี่รถมันเปรี้ยว
สมัยก่อนก็ยังเดินเดินกันมาทำเนาะ
อืม
โอ้เนาะ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาเป็นป่ารกอยู่นะคะ
เด็ก เตรียมไถไว้หมดแล้วดูสิ
อืม อืมเนี่ยเรียบก็เตรียมไถ
เนี่ยมันพอมันแล้งก็
เตรียม เป็นแปลงหอมที่สวยงามแถวนี้ เออถนนดี มาสะดวกสบาย วันนี้เป็นอีกวันนะคะขับรถชมทุ่งค่ะ ปีนี้มันได้ฝนค่ะปีนี้เขาได้ฝนนะคะ นี่แหละค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของทิตาพรนะคะเจอกันใหม่นะคะสงสัยมาดึงเอาต้นไปปลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูค่ะแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ขนาดวานสอบเดียวเลย
เออ เดี๋ยวไปดูกล้วยก่อนวันนั้นมีกล้วยอยู่ ประมาณนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
ขี่รถมันเปรี้ยว
สมัยก่อนก็ยังเดินเดินกันมาทำเนาะ
อืม
โอ้เนาะสวนหอมไปมืดอีกสักเดือนสองสองเดือนเนาะ
อืม
อีกสักสองเดือนนี่แถวนี้ก็จะ
ลงเดือน
เป็นป่าหอมนะคะเป็นหอมแดงหอมกระเทียมนะคะ จะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะจะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะไว้
ก็งาม
ถึงแล้วค่ะแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ของทิตาพรนะคะ
ก็งามเลย
งามอยู่ปีนี้งามอยู่
อืม เรามาทำกับยายแต่ก่อน
อืมเนาะ นี่แม่ยายดวน ปลูก ต้นยูคา
ค่ะ
วันนั้นมามันยังไม่แก่ไงก็เลยว่า ยังไม่เอา
อืม
แม่เจ้าของเขามาเอาซะแล้วเสียดายมาวันนั้นน้ำเยอะ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นมันมีฝนแล้วก็น้ำก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่
นี่นี่นี่ที่ตรงนี้มันขายใคร
ไม่รู้เหมือนกันบ้านซุ้มใหญ่นั่นแหละ ได้โอกาสก็จะขับ รถออกมาชมก็ตรงนี้ก็จะไกลบ้านหน่อยนะคะ ถึงหกโลมาวันนั้นน้ำเยอะ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นมันมีฝนแล้วก็น้ำก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่
นี่นี่นี่ที่ตรงนี้มันขายใคร
ไม่รู้เหมือนกันบ้านซุ้มใหญ่นั่นแหละ เป็นป่าเห็ดป่าทำมาหากินของชาวบ้านในชุมชนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้แปลนเอิดเติด
อืม
<laughs> เป็นสวนหอมแล้วค่ะเป็นโซไหมป้า
ถึง
ถึงใช่ไหม
อืม แปดโล
มาเนาะ
อืม
ก็ยังมาถึงเนาะตื่นแต่เช้ามืดนะคะก็มาทำไร่ทำสวนนะคะแผ้วถางกันอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ทางดีมากอืม
สมัยก่อนนี้จะเป็นป่าดงใหญ่เลยนะคะตรงแถวนี้ ได้โอกาสก็จะขับ รถออกมาชมก็ตรงนี้ก็จะไกลบ้านหน่อยนะคะ ถึงหกโล แตกกอหรือยัง <laughs> ก็จะไปดูว่าเขาพัฒนาแค่ไหนเนาะ สมัยก่อนเดินมาทำไร่ทำนานี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะมาตรงนี้นะคะ
คนก็จะทำง่ายไปไถไว้ มันอยู่นั้น
เขาเอื้อนน้ำจะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะสงสัยมาดึงเอาต้นไปปลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูค่ะแปลงข้าวไรสงสัยมาดึงเอาต้นไปปลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูค่ะแปลงข้าวไร วันนั้นมามันยังไม่แก่ไงก็เลยว่า
อืม
ยังไม่เอา
อืม
แม่เจ้าของเขามาเอาซะแล้วเสียดายนะโอ้ไม่ป่ะ
ถึง
ถึงใช่ไหม
แปดโล
มากเลยนะ ดูนะคะ เนี่ยกล้วยวันนั้นมามันกำลังยังไม่แก่มากก็เลยยังไม่เอาเนาะ มาวันนี้จะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะเป็นแปลงหอมที่สวยงามแถวนี้ มาเนาะ
อืม
ก็ยังมาถึงเนาะตื่นแต่เช้ามืดนะคะก็มาทำไร่ทำสวนนะคะแผ้วถางกันอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ทางดีมากไถไว้แล้วทำง่ายทีนี้เนี่ย
อืม ใช่เตรียมดินไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่า
อีกไม่นานเกินรอค่ะอีกไม่นานเกินรอเราก็จะเห็นสมัยก่อนนี้จะเป็นป่าดงใหญ่เลยนะคะตรงแถวนี้เป็นแปลงหอมที่สวยงามแถวนี้
อืม
สงสัยมาดึงเอาต้นไปปลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูค่ะแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะนี่แหละค่ะ
งาม
อืมดูน้ำเยอะค่ะน้ำเยอะ
งามกว่า
ดูนะคะ
งามงามไม่พ้นพี่นี่
อืม เบอร์รี่นะคะนี่แหละค่ะ
งาม
อืมดูน้ำเยอะค่ะน้ำเยอะ
งามกว่า
ดูนะคะ
งามงามไม่พ้นพี่นี่
อืม อยู่เครือหนึ่งอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเสียดาย
ก็เสีย ที่เห็น
อืม
เอาไปเลย
เอาไปเรียบร้อยแล้วมาวันนั้นน้ำเยอะ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นมันมีฝนแล้วก็น้ำก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่
นี่นี่นี่ที่ตรงนี้มันขายใคร
ไม่รู้เหมือนกันบ้านซุ้มใหญ่นั่นแหละอืม
ขายไว้แล้วทำง่ายทีนี้เนี่ย
อืม ใช่เตรียมดินไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่า
อีกไม่นานเกินรอค่ะอีกไม่นานเกินรอเราก็จะเห็นตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาเป็นป่ารกอยู่นะคะ
เด็ก เตรียมไถไว้หมดแล้วดูสิ
อืม อืมเนี่ยเรียบเขาเตรียมไถ
นี่มันพอมันแล้งก็
เตรียม ได้โอกาสก็จะขับ รถออกมาชมก็ตรงนี้ก็จะไกลบ้านหน่อยนะคะ ถึงหกโลจะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาเป็นป่ารกอยู่นะคะ
เด็ก เตรียมไถไว้หมดแล้วดูสิ
อืม อืมเนี่ยเรียบก็เตรียมไถ
เนี่ยมันพอมันแล้งก็
เตรียม นะ จะไปดูนาอีกที่หนึ่งนะคะไปดูข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาดูไว้หลายวันแล้วนะคะว่ามันพร้อมที่จะ
ไถไว้แล้วทำง่ายทีนี้เนี่ย
อืม ใช่เตรียมดินไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่า
อีกไม่นานเกินรอค่ะอีกไม่นานเกินรอเราก็จะเห็นสวนหอมไปมืดอีกสักเดือนสองสองเดือนเนาะ อีกสักสองเดือนนี่แถวนี้ก็จะ
อืม สองเดือนก็
เป็นป่าหอมนะคะเป็นหอมแดงหอมกระเทียมนะคะอยู่เครือหนึ่งอ้าวเรียบร้อย
เสีย
<laughs> โอ้ยเสียดาย
ที่เห็น
อืม
เอาไปเลย
เอาไปเรียบร้อยแล้ว วันนั้นมามันยังไม่แก่ไงก็เลยว่า
อืม
ยังไม่เอา
อืม
แม่เจ้าของเขามาเอาซะแล้วเสียดายเครือหนึ่งอ้าวเรียบร้อย
เสีย
<laughs> โอ้ยเสียดาย
ที่เห็น
อืม
เอาไปเลย
เอาไปเรียบร้อยแล้ว เออถนนดี มาสะดวกสบาย วันนี้เป็นอีกวันนะคะขับรถชมทุ่งค่ะ โอ้ย
ก็งาม
ถึงแล้วค่ะแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ของทิตาพรนะคะ
ก็งามเลย
งามอยู่ปีนี้งามอยู่
อืม
ปีนี้มันได้ฝนค่ะปีนี้เขาได้ฝนนะคะ นี่แหละค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของทิตาพรนะคะเจอกันใหม่นะคะเป็นป่าเห็ดป่าทำมาหากินของชาวบ้านในชุมชนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้แปลนเอิดเติด
อืม
<laughs> เป็นสวนหอมแล้วค่ะเป็นมาเนาะ
อืม
ก็ยังมาถึงเนาะ ตื่นแต่เช้ามืดนะคะก็มาทำไร่ทำสวนนะคะแผ้วถางกันอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ทางดีมาก
ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาเป็นป่ารกอยู่นะคะ
เด็ก เตรียมไถไว้หมดแล้วดูสิ
อืม อืมเนี่ยเรียบก็เตรียมไถ
เนี่ยมันพอมันแล้งก็
เตรียม เป็นแปลงหอมที่สวยงามแถวนี้ สงสัยมาดึงเอาต้นไปปลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูค่ะแปลงข้าวไร้เบอรี่
ก็งาม
ถึงแล้วค่ะแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ของทิตาพรนะคะ
ก็งามเลย
งามอยู่ปีนี้งามอยู่
อืม
เรียบร้อยค่ะเพิ่งเอาใหม่ๆสดๆด้วยนะดูสิ ตัดต้นเล็กของเราด้วยด้วยนะนะ
อืม
ตัดไปทำอะไรไม่รู้ สมัยก่อนเดินมาทำไร่ทำนานี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ มาตรงนี้นะคะ
ควรมันจะทำง่ายไว้ไถไว้ มันอยู่นั้น
เขาเอื้อนน้ำม่องบ่แถวนี้
ดินพอดีก้าวมา
กำลังดีเลย ไม่ใช่ใกล้ๆเนาะสมัยก่อนก็พากันหาประดอนคอนกระตากันอยู่เครือหนึ่งอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเสียดาย
ไม่เสีย ที่เห็น
อืม
เอาไปเลย
เอาไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะเพิ่งเอาใหม่ๆสดๆด้วยนั่นดูสิ ตัดต้นเล็กของเราด้วยด้วยนั่นนะ
อืม
ตัดไปทำอะไรไม่รู้โตไหมป้า
ถึง
ถึงใช่ไหม
แปดโล
มากเลยนะ ดูนะคะ เนี่ยกล้วยวันนั้นมามันกำลังยังไม่แก่มากก็เลยยังไม่เอาเนาะ มาวันนี้สมัยก่อนเดินมา